ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับก็เป็น เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งล่างนะครับหรือไม่ก็เป็นตัวเด่นล่างนะ เด่นล่างสามตัวมาตัวหรือสี่ตัวมาตัวนี้นะครับก็ให้สมาชิกได้ไปเปลี่ยนแนวทางนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมคำเตือนนะครับ คำเตือนก็คำเตือนสูตรนี้ก็เป็นการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่แนะนำหรือชักจูง ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอให้สมาชิกและท่านที่ติดตามช่องของเราก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับ ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ สูตรของเราก็ หาสูตรดีๆมาแนะนำให้สมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางหรือไม่ก็ ไป เสี่ยงโชคนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับสถิติตัวเลขล่างนะครับเลขล่างอย่างเดียวนะครับ ล่างของเราก็ เดินดีมาก็ยี่สิบสองงวดนะครับก็มีผิดอยู่บ้างธรรมดานะครับ ครับ นี่ก็เราคำนวณออกมานะครับต้องงวดวันที่อ่าไม่ใช่วันที่นะครับงวดที่ออกมาห้า สามแปดนะครับห้าสามแปดล่างเจ็ดสามนะครับเราได้มาคือ สามหนึ่งแล้วก็สี่สามสองนะครับ เลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาสี่สองสองล่างหนึ่งเก้าเราเข้าที่เลขหนึ่งนะครับล่างนะครับแต่ด้านนี้ตามธรรมดาเราจะเอาด้านนี้นะครับแต่ตัวนี้ เข้ามาเปลี่ยนเลขบนนะครับก็ถือว่ายังเข้าอยู่นะครับ แล้วต่อมานะครับ ต่อมาก็ เราได้หกหนึ่งแล้วก็ เจ็ดหกห้านะครับเลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาคือ สองเจ็ดศูนย์ล่างศูนย์ห้าเราเข้าที่ห้านะครับ ห้าล่างนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเราได้สองห้าแล้วก็เจ็ดหกห้า ตัวเลขที่ออกมานะครับเจ็ดแปดเจ็ด ล่างห้าหกเราเข้าที่ห้าหกครับ แถมเลขเจ็ดบนนะครับ แล้วต่อมานะครับต่อมาแล้วก็ สี่สามห้าสี่สามเจ็ดหกห้าเราเข้าที่ เลขเจ็ดนะครับเข้าบนนะครับถือว่าผิดนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาแล้วก็เข้าเออเราได้มาสี่ ศูนย์แล้วก็ เป็นสี่สอง อ่าสี่สามสองนะครับเลขที่ออกมาคือ ห้าเจ็ดเก้าล่างหนึ่งสี่แล้วเข้าที่เลขสี่นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมาก็ มาดูกันเลยนะครับสถิติก็รู้สึกว่ามันจะเยอะมากนะครับ จะเข้ามาดีนะครับ พวกสามตัวมาต่อแล้วก็สองตัวมาต่อเนี่ยนะครับ ก็มาดูกัน ในตอนสุดท้ายนี้ดีกว่านะครับก็รู้สึกมันจะเยอะมาก นะ อันนี้ก็มาดูกันตอนนี้ก็ เลขที่ออกมานะครับ เจ็ดสองห้าล่างเจ็ดศูนย์นะครับเราได้เจ็ด หกห้านะครับเจ็ดหกห้าเลขที่ออกมาก็หกเก้านะครับล่างนะครับ แล้วก็ต่อมาสองสามหนึ่งนะครับเลขที่ออกมาเจ็ดห้าศูนย์ล่างสองสามแล้วเข้าที่สองสามนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาก็เลขที่ออกมาอ่า เราได้มาที่ศูนย์เก้าแปดนะครับเลขที่ออกมาคือ สี่เจ็ดห้าล่างเจ็ดเก้าเราเข้าที่เก้านะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาตอนนี้ผิดนะครับไม่เข้านะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเราเข้าที่เลขแปดนะครับแปดคือแปดล่างนะครับ อ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งล่างแปดสามแล้วเข้าที่แปดนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาเข้าตัวนี้ผิดนะครับเราเข้าตัวนี้นะครับเก้านะครับเลขจะออกมา อ่า สองนะครับเข้าบนนะครับผิดนะครับ อันนี้เราเข้ามาที่เลขห้านะครับ ห้าเก้านะครับแล้วก็เข้ามาที่เลขเจ็ด ห้าเจ็ดนะครับ เราเข้ามาที่เลขห้า ครับ ห้าคือแปดเราเข้าที่เลขแปดนะครับแปดสองครับยังมีโอกาสเข้านะครับ แล้วก็ต่อมาครับเราเข้าที่เลขแปดหกแปดสามนะครับ แปดสามนะครับแล้วก็มาดูต่อนะครับ ดูต่อช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะเดินดีนะครับ อันนี้เราได้ศูนย์นะครับศูนย์เก้าแปดศูนย์เก้าแปดเราก็ได้เลขที่ออกมาคือแปดสามนะครับ แล้วก็ห้าสี่สามเลขที่ออกมาคือสามหกนะครับ งวดที่แล้วนะครับเราได้สองนะครับสองหนึ่งศูนย์เลขที่ออกมาคือเก้าสองนะครับ วันนี้นะครับ เราก็ได้หนึ่งนะครับ ได้หนึ่งศูนย์เก้านะครับอย่างน้อยก็นะ อย่างมา <coughs> อย่างน้อยก็มาหนึ่งตัวแน่นอนนะครับเพราะด้านนี้ก็มีศูนย์มีหนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งตัวนี้ก็มีศูนย์มีหนึ่ง เลขอยู่ในกรอบนี่เองนะครับล่างนะครับอย่างน้อยมาหนึ่งตัวนะครับ ก็รู้สึกว่า ตัวเลขน่าจะเป็นเลขเก้ามากกว่านะครับ แต่ท่านสมาชิกก็ อย่าลืมนะครับถ้ามีตัวเลขดีๆก็จับใส่เลยนะครับ ผมให้เน้นๆอีกตัวหนึ่งก็คือเลขเก้านะครับ ครับ ก็ให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับก็ลองไปพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับ เพื่อความมั่นใจก็ก่อนจะลงทุนนะครับ ก็น่าจะเป็นเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับ ก็พยายามดูนะครับ ครับ อย่าลืมเก้าสามนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ